บอกกินเร็วๆบอกกินบอกกิน บัก
มาให้กูสู้กัดแม่งขอกู
บักวนไปแล้วบักวนนี่ใช่ไหม ได้แล้วมันมา บักวนนี่ยังต่ออยู่บักวนนี่ พอกินแหงโอ้ยานเขายากินสิ ไปได้รสชาติ โอ้แม่งใครมันนี่ คือเล่นหาดีเลย
น้ำมึงไม่เลย
เฮ้ยอย่าจิกลายจะไปกินมัน
นี่น่ะนี่น่ะน้ น้ำกูระบายแล้วไม่เอาไข่แอดออกนะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไปอยู่ใครไอ้ เฮ้ยแต่ละคนเมืองหุ่นหุ่นบางทีพิเศษเลย วี ไอ พี
ำเรียกไปกูด้วย เลย
บ่เรือเพื่อมาดอกรุ่นนี้หัน นี่นี่บ่เรือเพื่อมาดอกมาก็ไม่ได้แดกรุ่น
มาก็บ่ได้แดก
เออ
กูแดกหมด
มึงอะไรแดก บักโก้ก็แดกมาดู อุ้ย
ไอ้บิวตู้
มึงเอาเด้อพี่น้องจังหวะนี้แซ่บบ่แซ่บ
อืม
แซ่บบ่แซ่บจนกระทั่งสิตีลังกาแบงยี่วันในแม่บ่แกง
เคลียร์ออกก่อน
โอ้
อิ่มหมดเลยนะจ้าหมดเลยนะ
โอ้
เตรียมเข้าห้องน้ำดู
จ้า
เดี๋ยว โอ้บ่ทันเขาเร็ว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 โอ้
เออไป
โอ้
เอาเลย
โอ้ย ไปไป
โอ้โหปกติวิญญาณ
น้ำบุมัน
กินปานกินแข่งกันเสียนคาคอเนี่ยอันนี้
กินด้วย
โอ้บักอันนี่เอาแล้วโกโก้
เป็นอะไรก่อน
ตอนนี้กินกินพร้อมตดพร้อมจังหวะนี้ บักแองเลือดหน่อยนึงบักโก้ใกล้มัดแล้วบักโก้ดีเลยโอ้โห เอาแล้วเดี๋ยวบักแองเอาบักแองสู้ตายบักโก้บึ้งมันสุดบุดอก เบิ่งไว้
หัวคณะ
เบิ่งไว้ บักโก้หัวแล้วบักโก้ เลือดบักโก้เสียนคาคอมือนี่ จังหวะนี้เอาแล้วบักแองสิมัดได้หาเรือหน่อยนึงเหรอ
รู้พ่อแม่
โอ้ โกโก้ยัดเข้าแล้วโกโก้จังหวะนี้
พ่อดิ โอ้มัน
เอาแล้ว
แองก็สิมดอยู่ดิ
ศึกจังหวะนี้ไม่มีใครยอมใครครับ
แองก็สิมด
โกโก้ขอซัดเต็มที่ นี่เพื่อเพื่อ นี่ บักแองจังหวะนี้เสียนคาคอจังหวะนี้เสียนโคตรยาวดีดี ไอ้เหี้ยเสียนโคตรเหนียวมันวะ สุดใส่เส้นไม่สุก เรียบร้อยครับเยี่ยมไปเลยจังหวะโกโก้หมดหรือยังยังครับยังเหลือหน่อยนึงครับ
น้ำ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 
บักแองก็เหลือหน่อยนึงครับแข่งกันแล้วบักแองมาคู่ต่อสู้แล้วบักแองจังหวะนี้
น้ำพวกเบิ้งเบิ้งแม่เบิ้ง เติมน้ำใหม่ ฟ้าฟ้าฟ้า
เออเติมน้ำให้แล้วบักแองบักแองเติมน้ำให้บักแองเลยเติมให้บักแองเสียเสียเสีย
ชัดเลยกู
โกโก้เติมแล้วจังหวะนี้ซัดเข้าอีกครับจังหวะนี้
พ่อเจ็บเลย
เนี่ย
มันกูกินได้ปะ
เอ้ยอย่ากินซอยไปมันคือศึกแข่งคนอ้วนเขาแข่งกัน เห็นไหมโกโก้เป่าจังหวะนี้โอ้โหเจ็บเหงื่อ
กินมาแล้วมึงนุ้ย
เหงื่อออก มันนี่อ้วนจะของมันนี้ อ้วนเขาจะของนี้
เออ
ยังมาชนะไอ้เหี้ยอยู่แล้ว
สูดน้ำให้มันหมดดิ
บักโกโก้ยังมาหมด ศึกคู่นี้ยังไม่จบครับ
แม่
หากินซอยหากินซอยหา
กรอกน้ำอีแห่
อย่าอย่าอย่า
ห้ามห้ามห้ามมันคือการแข่งขันระหว่างศึกหาแยกเจ้าที่บังเอกเติมน้ำแล้ว ไม่ไหวแล้วเส้นคาคอ
กูเหลือไว้ให้โอ้ยกูนะแม่ โอ้เพื่อนอีกก็
บังเอกจะมาเติมน้ำแข็งแล้วไม่ไหวแล้วแม่งโคตรเผ็ดเลยเจ๊ ดื่ม โกโก้ปะวะเฮ้ยบังคิงมึงกินไทยอย่างวะ มึงมีพิษกินกติกาแล้วสู่สองคนนี้บังเอกเป็นคนชนะแล้วสู่ ฝ่ายชนะครับบ่าวเองนะ แม่งกินหัวจะบอกอีก